จะเป็นอย่างไรเมื่อชายหนุ่มที่มีชื่อว่า Cassian Andor สายลับฝ่ายกบฏที่บ้านเกิดของเขานั้นถูกพวกจักรวรรดิเข้าโจมตีจนทำให้เขาต้องหลบหนีและกลายเป็นผู้อพยพเรื่องราวการผจญภัยของสายลับแห่งกลุ่มกบฏจึงได้เริ่มต้นขึ้นสวัสดีครับวันนี้ทุกคนจะได้ฟังสรุปเนื้อเรื่องซีรีส์ original จากทาง Disney Plus อย่าง ANDOR ถ้าทุกคนชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดมินด้วยนะครับ และถ้าพร้อมกันแล้วไปรับชมกันได้เลยครับ ที่มอลานาวันชายหนุ่มที่มีชื่อว่า Cassian Andor ครับได้ออกมาตามหาน้องสาวของเขา เขาเข้าไปยังผับแห่งหนึ่งและเข้าไปสอบถามจากพนักงานบริการว่าเห็นผู้หญิงจากดาวแคนารีมาที่นี่บ้างหรือไม่ตอนนี้ตัวเขานั้นกำลังตามหาน้องสาวที่พลัดพรากจากกันไปนานหลายปี พนักงานสาวจึงบอกว่ามีผู้หญิงที่มาจากแคนารีเคยมาที่นี่เมื่อหลายเดือนก่อนแล้วตอนนี้เธอไม่อยู่แถวนี้แล้วเมื่อไม่ได้ข้อมูลอะไรมากแคสเซียนครับจึงเดินทางกลับแต่ระหว่างทางนั้นเขาก็ถูกพวกหน่วยรักษาความปลอดภัยของบริษัทยักษ์ใหญ่ที่มีชื่อว่าพลีมอร์เข้ามาหาเรื่องพร้อมกับขอให้แคสเซียนนั้นแสดงบัตรผ่านออกมาพวกมันจ่อปืนไปที่เขาพร้อมกับรีดไถเงินจากพระเอกครับในขณะที่กำลังค้นตัวอยู่นั้นแคสเซียนได้ทำการจัดการกับพวกมันจนสามารถแย่งปืนมาได้เขาจ่อปืนไปที่พวกมันก่อนที่จะพบว่าหนึ่งในหน่วยรักษาความปลอดภัยนั้นได้เสียชีวิตไปแล้วอุบัติเหตุในครั้งนี้ทำให้แคสเซียนถูกโยนความผิดมาให้กับเขาว่าเป็นฆาตกรทำให้พระเอกครับไม่มีทางเลือกแคสเซียนจึงทำการฆ่าหน่วยรักษาความปลอดภัยที่ยังเหลือเพื่อทำการปิดปากพยาน ก่อนที่เขาจะรีบหนีออกจากดาวนั่นและมุ่งหน้ากลับไปยังบ้าน ที่ดาวฟอริดครับเจ้าหุ่นบีมันได้ออกมาสำรวจและมุ่งหน้าไปยังบ้านของแคสเซียนเพื่อที่จะนำของไปมอบให้กับพระเอกครับซึ่งในตอนนี้แคสเซียนนั้นก็หลับฝันอยู่เขาฝันถึงเรื่องราวในอดีตที่ดาวแคนารีน้องสาวของเขาได้เข้ามาแจ้งว่าตอนนี้มันมีบางอย่างร่วงหล่นมาจากท้องฟ้ายานอวกาศขนาดใหญ่ครับได้ตกลงมาใกล้ๆบริเวณที่พวกเขาอาศัยอยู่เจ้าหุ่นบีบอกว่าเมื่อคืนระหว่างที่แคสเซียนไม่อยู่นั้นก็มีคนมาหาเขานั่นก็คือเพื่อนสนิทอย่างบาโซแคสเซียนครับจึงขอให้เจ้าหุ่นบีเก็บเรื่องที่เขาไม่อยู่ในตอนกลางคืนเอาไว้เป็นความลับและห้ามบอกใครว่าเจอเขาอย่างเด็ดขาด แคสเซียนได้ออกเดินทางไปยังหน้าโรงงานขุดเหมืองเพื่อที่จะไปพบกับเพื่อนสนิทอย่างบัสโซก่อนที่เขาจะขอให้บัสโซโกหกทุกคนว่าเมื่อคืนนั้นพวกเขาอยู่ด้วยกันและดื่มจนเมาไม่ได้สติบัสโซครับจึงยอมช่วยพระเอกที่จะปกปิดเรื่องอะไรก็ตามที่แคสเซียนได้ก่อเอาไว้ ทางด้านที่ดาวมอรานาวันสารวัตรคานได้เข้ามาแจ้งกับหัวหน้าในเรื่องที่มีคนงานถูกฆ่ารปภ.ของบริษัทนั้นตายอยู่นอกเขต2ศพเขาต้องการจะสืบหาว่าเกิดอะไรขึ้นกับทั้งสองศพกันแน่และเบาะแสที่พวกเขามีในตอนนี้ก็คือฆาตกรนั้นเป็นมนุษย์ผิวคล้ำและเคยเข้ามาถามถึงผู้หญิงจากดาวแคนารีแต่ถึงอย่างนั้นครับหัวหน้าก็ไม่เห็นด้วยที่จะต้องเสียเวลาตามหาคนร้ายคนงานตายไปแค่2คนพวกเขาน่าจะเอาเวลาเหล่านี้ไปทำงานอย่างอื่นจะดีกว่าถึงสารวัตรคานจะต้องการตามสืบอย่างไรหัวหน้าก็บอกว่าพวกเราจะแจ้งว่าทั้งสองศพนั้นเกิดอุบัติเหตุและเสียชีวิตเพราะมีเรื่องกันในขณะนี้หัวหน้าครับไม่มีเวลาที่จะมายุ่งกับเรื่องนี้เขาจะต้องเดินทางไปยังส่วนกลางของ Imperial เพื่อที่จะไปเสนอเรื่องงานก่อนที่จะมอบหมายให้สารวัตรเคลียร์เรื่องนี้ให้เสร็จสิ้นไปและอย่าได้คิดทำสิ่งใดในระหว่างที่เขาไม่อยู่เด็ดขาด ทางด้านของแคสเซียนเขาเดินทางมายังร้านขายอุปกรณ์ต่างดาวระหว่างนั้นเขาก็เข้าไปหาเพื่อนสาวอย่างมิกเพื่อที่จะนำของบางอย่างมาขายให้กับพ่อค้าขาจรซึ่งมิกนั้นจะติดต่อกับพ่อค้าเอาไว้ในตอนสิ้นเดือนตอนนี้มันยังไม่ถึงเวลาที่พ่อค้าจะมารับซื้อของแคสเซียนครับไม่มีเวลาแล้วเขาต้องการจะขายของของเขาในตอนนี้เลยทำให้มิกสงสัยว่าแคสเซียนนั้นไปทำอะไรไว้มิกจึงถามว่าของที่นายต้องการจะขายนั้นคืออะไรแคสเซียนจึงบอกว่ามันเป็นเครื่อง Star Pad NS9 และเครื่องนี้มันไม่สามารถติดตามได้และยังมีเวสเตอร์คริสตัลและตาอิมพีเรียลอีกมิกจึงคิดว่าของเหล่านั้นมันน่าจะเป็นของของเธอที่เคยประมูลได้ แต่ว่าตอนนี้มันไปอยู่กับแคสเซียนแล้วแคสเซียนต้องการจะขายของเหล่านั้นไปเพื่อที่จะนำเงินมาใช้ในการกบดานหลบซ่อนตัวจากคดีที่เขาก่อเอาไว้เขาจะต้องย้ายที่อยู่ไปสักพักและสุดท้ายมิกก็ยอมที่จะช่วยแคสเซียนครับในระหว่างที่กำลังจะออกจากร้านเพื่อที่จะเดินทางกลับบ้านทิมหนึ่งในสมาชิกของร้านและเป็นเพื่อนร่วมงานที่ตกหลุมรักมิกก็ได้เข้ามาบอกว่าทุกครั้งที่แคสเซียนมาที่ร้านมิกก็จะมีอาการเครียดแบบนั้นเสมอเขาไม่ต้องการที่จะเห็นเพื่อนร่วมงานของเขาเครียดแบบนั้นอีก เหตุการณ์ในอดีตที่ดาวแคนารีเด็กๆในกลุ่มของแคสเซียนครับพวกเขาได้ตกลงกันว่าจะออกเดินทางไปสำรวจบริเวณที่ยานอวกาศตกลงมาเมื่อมติเป็นเอกฉันท์แล้วพวกเขาครับเตรียมตัวที่จะออกเดินทาง ทางด้านที่พรีมอร์สารวัตรคานได้เข้ามาตามสืบเรื่องการตายของหน่วยรักษาความปลอดภัย2นายที่เสียชีวิตอย่างปริศนาก่อนที่จะพบว่าเมื่อคืนที่ผ่านมานั้นมียานอวกาศลำหนึ่งได้ขับหนีออกไปจากดาวดวงนี้ และมันก็ยังไม่ระบุเส้นทางการบินอีกด้วยเขาจึงสั่งให้ลูกน้องตามหาตำแหน่งของยานที่น่าสงสัยนั้นอีกรอบ ระหว่างที่แคสเซียนกำลังจะเดินทางกลับบ้าน เขาได้พบเข้ากับเนอร์ซี่เจ้าหนี้ที่แคสเซียนติดเงินเอาไว้ เนอร์ซี่ได้ทำการจ้างมนุษย์ต่างดาวรับมาขู่แคสเซียนให้คืนเงินให้กับเขา แต่ถึงอย่างนั้นก็ไม่สามารถทำอะไรแคสเซียนได้ เพราะว่ามนุษย์ต่างดาวตัวนั้นก็เป็นเพื่อนของแคสเซียนด้วย ทางด้านของมิก เธอได้ออกมาจากร้านเพื่อที่จะไปทำธุระของเธอ แต่ทว่าในตอนนี้ทิมก็แอบตามเธอไปจนกระทั่งเขาคลาดสายตาไปจากมิกจนได้ มิกครับเดินทางไปยังร้านขายของเก่า ก่อนที่เธอจะเดินไปหลังร้าน และปีนขึ้นไปบนเสาส่งสัญญาณ ที่นั่นครับมีเครื่องสื่อสารถูกซ่อนเอาไว้ ก่อนที่มิกจะใช้มันส่งสัญญาณเพื่อติดต่อกับใครสักคนหนึ่ง ทางด้านของบริษัทพรีมอร์สารวัตรคานได้เข้ามาสอบถามความคืบหน้าเรื่องที่กำลังตามสืบ ก่อนที่ลูกน้องจะแจ้งว่ายานอวกาศที่น่าสงสัยนั้นก็คือยานของอิมพีเรียลคันเก่า สารวัตรคานจึงสั่งการให้ลูกน้องส่งข่าวไปยังดาวเฟอริก ดาวที่ชายฆาตกรจากแคนารีอาศัยอยู่ เพื่อให้คนบนดาวนั้นช่วยตามหาชายจากแคนารี แต่ทว่าดาวรอบนอกอย่างเฟอริกนั้นก็ไม่มีศูนย์บัญชาการของฟรีมอร์อยู่เลย ตอนนี้สารวัตรคานต้องการจะจับตัวชายจากแคนารีมาลงโทษให้ได้ ทางด้านของแคสเซียนครับ เขากลับไปที่ยานอวกาศลำที่เขาเคยใช้ในคืนก่อเหตุ เพื่อที่จะทำลายหลักฐานที่ยังหลงเหลืออยู่ และลบข้อมูลการบินทิ้งไป โดยยานอวกาศลำนี้แคสเซียนครับได้รับความช่วยเหลือมาจากเพกราเพื่อนของเขา ก่อนที่แพกราครับจะไล่ให้แคสเซียนออกไปจากลานบินของบริษัทของเขา พอแค่ช่วยแคสเซียนในครั้งที่ผ่านมา ก็เกือบที่ทำให้เขาถูกไล่ออกแล้ว เขาจะไม่ช่วยแคสเซียนอีกแล้ว ภาพเหตุการณ์ในอดีตครับ แคสเซียนได้ออกเดินทางไปกับกลุ่มเพื่อนๆของเขา เพื่อที่ไปสำรวจยานอวกาศที่ตกลงมา ก่อนที่น้องสาวของแคสเซียนครับ จะเข้ามาอำลาพี่ชายของเธอ เรื่องราวในตอนที่ 1 ก็จบเอาไว้เพียงเท่านี้
ท่านผู้ชมท่านใดชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจเอาไว้ด้วยนะครับ